สวัสดีครับพี่น้อง พามาชมอัปเดตครับผมไม้พญางิ้วดำครับผมที่ใส่เข้าไปใน ร่องลูกบิดนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ขัดแล้วนะครับ แล้วก็ ใช้สว่าน คว้านดูเมื่อกี้นะครับ ก็พยายามอยากให้มันติดรูเก่านะครับ เราจะเอาให้มันใกล้เคียงกับรูเก่ามากที่สุด ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับตรงที่ส่วนที่เป็นพญางิ้วดำมันก็จะดำปื๊ดเลย แต่ว่าผมหาไอ้นี่ไม่เจอ ผมว่าจะใส่น้ำมัน รูปน้ำมันให้ดูนะครับ น้ำมันมะกอก เตรียมไว้แล้วนะครับ พิณตัวนี้ว่าจะรูปน้ำมันมะกอกนะครับ เบื้องต้น ก็จะลองรูปน้ำมันมะกอกดูก่อน ถ้ามันได้มันดีก็ไม่ต้องเคลือบ ยูรีเทนนะครับ ถ้าเราไม่เคลือบเนี่ยให้มันเป็นแบบไม้ธรรมชาติมากที่สุดเนี่ยคือ เสียงมันจะออกมาดีมากนะครับ คือเสียงมันจะไม่ทึบ ถ้าส่วนที่เป็น เคลือบยูรีเทนเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการ รักษาเนื้อไม้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ แต่เราก็จะ รักษาเนื้อไม้ด้วยการใช้น้ำมันลูบแทนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบ คือมาพูดให้ฟังว่าในส่วน ถ้าเราใครที่เคลือบยูรีเทนหนาเกินไปเนี่ยเสียงมันจะทึบได้นะครับ เสียงมันจะทึบได้ อันนี้ก็ ลองดูพรุ่งนี้จะได้เคลือบน้ำมันหรือเปล่า ข้างบนนี้ค่อนข้างโอเคแล้วครับ